ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืม อร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
ห่างหายจากการทำค่ายเพลงไปพักใหญ่สำหรับโปรดิวเซอร์นักเรียบเรียงมือทอง อาจารย์เหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่ม ล่าสุดกลับมาอีกครั้งค่ะ พร้อมปัดฝุ่นสังกัดเดิมเป็นจิระวัฒน์ แฟมิลี่ มิวสิกและเตรียมปล่อยผลงานศิลปินในสังกัดรัวๆเลยค่ะ
หลังจากที่หายไปหลายปีนะฮะ จิระวัฒน์ แฟมิลี่ก็ มาถึงปีนี้ตั้งใจที่จะกลับมาสร้างผลงานให้กับค่ายตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาก็มัวแต่ไปทำให้ค่ายนู่นค่ายนี้ จนลืมค่ายตัวเองไปว่า แล้วก็ ลืมไปว่าเราก็ยังมีคนที่พร้อมจะทำงานกับเราอยู่ จนมาถึงปีนี้ก็ได้ ตั้งใจแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง generation ใหม่ของจิระวัฒน์ แฟมิลี่เกิดขึ้น นโยบายใหม่ของจิระวัฒน์ แฟมิลี่ก็จะมีอย่างน้องมิว น้องมิวนี่ก็ผู้ชายนะครับ น้องมิวนี่ก็จะเป็นลูกทุ่งอีสานอ่าเป็นลูกทุ่งอ่าอีสานที่อ่า สื่อถึงความเป็นตัวตนของคนอีสานเรื่องเพลงเพลงรักเพลงอกหักเพลงอ่าอาจจะมีความเพลงมุมบวกบ้างอ่าแล้วก็มาน้องมีนน้องมีน น้องมีนนี่เป็นอ่าลูกทุ่ง generation ใหม่เป็น เพลงลูกทุ่งภาคกลาง แต่เป็นเพลงลูกทุ่งที่สามารถที่จับต้องได้ด้วยวัยรุ่นในในในรุ่นของเขาที่สามารถจับต้องเขาได้นะครับ แล้วก็มีสองสาวดูโอป่วนเมืองชื่อวงว่า Awake Awake แปลว่าตื่นตัวอ่าจะเป็นเพลงแบบสนุกสนุกออกแดนแดนออกแดนแดนหน่อย น้องเดวี่และก็ครีมมี่นะครับ ตอนนี้ จิระวัฒน์ แฟมิลี่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย มีทั้งลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งภาคกลาง มีทั้งแดนซ์มีทั้งเพื่อชีวิต มีทั้งลูกทุ่งที่เป็นอ่าลูกทุ่งแท้ๆเลยอ่า
วงนี้มีกี่ศิลปินครับตอนนี้ที่
ตอนนี้มีหนึ่งสอง อันนี้นับเป็นหนึ่งหรือนับเป็นสองนับเป็นหนึ่งสาม แล้วก็ครีมวลีรัตน์ลูกพีชแล้วก็พี่อ้วนเป็นเจ็ดคน ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ ไม่รู้จะจะไหวหรือเปล่านี่ตั้งใจไว้ก่อน คืออย่างน้อยทุกคนต้องมี cover หนึ่ง ในหนึ่งเดือนนะฮะ หมายนั่นหมายความว่าในหนึ่งเดือนเราจะปล่อยหกเพลงทั้งหมดนะฮะ
แล้วตอนนี้ใครที่ปล่อยซิงเกิลไปแล้วครับอาจารย์
ก็มีน้องมีนอ่ามิวแล้วก็น้องมีนนะฮะส่วนสองคนนี้ก็เพลงเสร็จแล้ว แล้วก็รอถ่าย เอ็ม วี Music Video ในเดือนพฤษภาคมนี้ หวังว่าเราจะได้รับการต้อนรับจาก แฟนเพลงของน้องๆทุกคน อยากให้ทุกคนมาสนับสนุน หันมาสนับสนุนคนรุ่นใหม่ที่รักการร้องเพลงลูกทุ่งไงฝากด้วยนะครับ ฝากดูแลเด็กๆทุกคนน้องๆทุกคนอยู่ในสังกัดจิระวัฒน์ แฟมิลี่ Music ครับขอให้อยากให้พวกเขานั้นเดินบนเส้นทางนี้อย่างเข้มแข็งด้วยแรงเชียร์จากพวกเราทุกคนครับ
เชื่อว่าน้องๆ จะได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนๆ แน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย